สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกันอีกเช่นเคยนะครับ อยู่กับผมลมใต้ปีก วันนี้เรามาดูงานลอกคลองนะครับ เกี่ยคันบนนะครับ นะครับ ดู ไอ้หนุ่มซามูไรทำงาน ดูครับการทำงาน สูงนะครับ ช่วงนี้สูงมาก ก็ต้องสูงตามสภาพนะครับ ยิ่งสูงก็ยิ่งดีนะครับ ดูบรรยากาศโดยรอบนะครับทำฝั่งเดียว ตรงที่สไลด์เราก็ต้องปรับแต่งใหม่นะครับ เพราะว่าเป็นดินทรายสมอง ค่อนข้างต้องใช้เทคนิคนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เป็นดินทราย เสียงกระหึ่มนะครับสำหรับเจ้า โคมาสุ พี ซี สองร้อยขีดแปด ตัวนี้ไม่มีกล้องหลังนะครับ รุ่นแปด เขาก็จะมีสองรุ่นนะ น้ำกำลังมานะครับตอนนี้นะ ต้องสูบน้ำไปด้วยทำงานไปด้วยนะ เพราะว่า น้ำมา คลองเส้นนี้นะเป็นเป็นเป็นทางน้ำที่โอ้ไม่ธรรมดาครับ มาถ้ามาแล้วเร็วมากครับ ต้องวางแผนการทำงานอย่างดี ดูการทำงาน ไปฝั่งนู้นไม่ได้นะครับลม ดูบุ้งกีนะครับ สวยงามครับ แพรวพราว จวดจัดนะครับ ไม่ต้องพูดถึงนะครับสำหรับ สรรพคุณของเจ้าโคมัตสุ ค่ายนี้ไม่ต้องห่วงครับเร็วแรง บูมอาร์มนะครับ หนาฮะ บูมหนาอาร์ม ก็หนานะครับ เสริมแผ่นเหล็กพิเศษ ตุ่มกีนะครับสเปคอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า ลูกบาศก์เมตรนะครับโดยประมาณ กำลังพอดีนะครับกับรถขุดขนาดสองร้อย น้ำหนักปฏิบัติการของเขานะครับ ของเจ้าโคมาสุ พี ซี สองร้อยขีดแปดตัวนี้ น้ำหนักโดยรวม ยี่สิบหนึ่ง ตันนะครับ เป็นรถขุดขนาด ยี่สิบ ตัน การเรียกขนาดรถขุดนะครับแต่จริงๆแล้วนี่น้ำหนักโดยรวมตัวนี้ ยี่สิบหนึ่ง ตัน โดยประมาณ คล่องนะครับคล่อง ไม่ช้านะครับ ส่วนเครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องยนต์โคมัตสุนะครับตรีตาโคมัตสุ เป็นเครื่องยนต์หกสูบ Direct Injection Turbo Intercooler ระบายความร้อนด้วยน้ำนะ กระหึ่มนะครับหกสูบเครื่องธรรมดาหกสูบแรง บางคนก็ชอบเป็นเครื่อง Direct ธรรมดานะครับ ดูแลรักษาง่ายเมื่ออายุรถแก่ตัวไปนะครับ บางคนก็ชอบเครื่อง common rail นะ แล้วแต่ใครชอบแล้วแต่ใครถนัดแล้วแต่ใครที่ มีความรู้นะครับเพราะว่าบางทีจะได้แก้ปัญหากันที่หน้างานหรือว่า มีการเครื่องจักรขัดข้องนะครับรถขุดมีอาการอย่างนั้นอย่างนี้นะครับเราก็ต้องแก้ไขกันหน้างาน ฉะนั้นบางคนเขาเขาเก่งเรื่อง common rail บางคนเขาก็เก่งเรื่อง เครื่อง direct injection ก็แล้วแต่กันไปนะครับทำงานได้หมดครับไม่ใช่ปัญหา ยิ่งเป็นคนไทยแล้วนี่ ไทยชอบดัดแปลงอยู่แล้ว ผ่านได้ ส่วนปั๊มไฮดรอลิกนะครับก็เป็นปั๊ม นะครับของโคมัตสุเองนะครับ ก็เป็นอีกค่ายหนึ่งนะครับที่มีปั๊มไฮดรอลิกแล้วก็เครื่องยนต์ตีตาเป็นของตัวเองนะ เป็นแบรนด์ของตัวเอง ก็ดีนะครับ แรงดี ช่วงล่างแข็งแกร่งนะครับ เฟรมเสริมแผ่นเหล็ก พิเศษนะครับแข็งแกร่ง รุ่นนี้ไม่มีกล้องหลังนะ ความกว้างของแผ่นแท็กนะครับ อยู่ที่แปดสิบเซนติเมตรลมแรงครับท่านผู้ชม ส่วนความกว้างของ แผ่นแท็กทั้งสองข้างนะครับ ซ้ายสุดและขวาสุดอยู่ที่สามเมตรนะครับ ช่วงล่างนะครับใช้ราวเลิกข้างละเจ็ดลูกรองรับการกระดกนะครับ แล้วก็แคเรียด้านบนดันโซ่ข้างละสองลูก แข็งแกร่งแน่นอนครับสรรพคุณของเขานี่ ติดอันดับนะครับสำหรับเจ้าโคมาทสุ ค่ายนี้ มีกิ่งไม้นะครับเราก็ต้อง ทำยังไงก็ได้นะ หาวิธีการเอานะครับ ดูบรรยากาศโดยรอบครับให้ท่านผู้ชมได้ดู ชาวบ้านได้หว่านข้าวเรียบร้อยนะ ข้าวทั้งข้าวทั้งหญ้าปนกันนะเขียวดีครับ น้ำใสไหลพื้นนะครับ กระหึ่มมากครับ แอร์เย็นฉ่ำนะครับ เสียงปั๊มปกตินะครับ ปกตินิ่มกริบนะครับ รถขุดในบ้านเรานะครับในประเทศไทยนี่ก็นำเข้ามาจำหน่ายนะ เยอะครับ น่าจะถึงยี่สิบค่ายนะครับ มาจากหลายประเทศนะครับ แล้วก็แบ่ง ประกอบนะครับฐานการผลิต ฐานการประกอบนะครับ ก็แยกย้ายกันออกไปนะครับ ก็เลือกเลือกดูศึกษาดูนะครับท่านผู้ชม ท่านใดที่ต้องการรถขุดนะครับแล้วแต่ขนาดนะ ท่านจะเลือกขนาดไหนนะครับร้อยสามร้อยสี่ตักใส่หกล้อยางแปดยางเก้าหรือจะเอา สองร้อยนะครับ ตักใส่สิบล้อหรือ งานขุดบ่อขุดสระขุดขนลอกอ่าง หนองคลองบึงนะฮะ งานที่เหมาะกับเรานะครับบางที ก็ต้องศึกษาเองนะครับ แล้วแต่คนชอบด้วยครับนะครับ ว่ากันไม่ได้ดีหมดครับ ทุกยี่ห้อดีหมด เพราะว่าก่อนการนำมา ขายออกมา ทำตลาดนะครับได้ผ่าน คิว ซี ได้ผ่านการตรวจสอบเรียบร้อยครับได้มาตรฐานทุกยี่ห้อทุกค่าย ไม่งั้นเอาออกมาขายไม่ได้ครับ เลือกหาดูเอาครับ หรือว่าเป็นการพูดคุยนะครับ พบปะกันพูดคุยกันธรรมดา ช่วงนี้โควิดกำลังระบาดนะครับ ท่านผู้ชมก็ ดูแลนะครับตัวเอง รักษาสุขภาพตัวเองนะครับทั้งครอบครัว ลมแรงมากครับท่านผู้ชม อากาศดีมากครับ เดี๋ยววิกฤตนี้ก็ผ่านไปครับเราจะต้องผ่านไปด้วยกันนะครับทั้งทั้งทั้งหมดนะครับคนไทยด้วยกัน แล้วก็เป็นเป็นกันทั่วโลกครับไม่ได้เป็นที่บ้านเราประเทศเดียวนะครับ ก็ ทำใจเอาครับแล้วก็ดูแลสุขภาพ ยังไงฝากท่านผู้ชม กดติดตาม ยูทูบ ช่องลมใต้ปีกด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมจะ หาคลิป หลากหลายนะครับใหม่ๆ มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน ไม่เฉพาะเครื่องจักร จะเป็นการผ่อนคลายบ้างอะไรบ้างนะครับ สบายๆนะครับช่องลมใต้ปีกไม่ ไม่ซีเรียสครับ ไม่ซีเรียส ง่ายๆสบายๆความง่ายเข้าใจง่ายบ้านๆ เนี่ย ยังไงฝากท่านผู้ชมกดติดตามด้วยนะครับ ช่องลมใต้ปีกสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ